โครงการพึ่งตนเพื่อชาติของสวนในเวียงเนี่ย ก็ระดมเอาลูกศิษย์พึ่งตนเพื่อชาติมาเอามื้อกันมาลงแขกกันที่นี่ แล้วก็มีเครือข่ายในพื้นที่นี้มาลง เพื่อจะพิสูจน์ว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่ๆเอามาพิสูจน์ว่า เมื่อทำตามรอยพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมันจะสามารถให้สวนในเวียงเนี่ยพึ่งตนเองได้ อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของการมาเอามื้อกันมาลงแขกกันในสวนในเวียงที่นี่ องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติเนี่ย ก็พยายามชักชวนทุกประเทศในโลกว่า เราทำอย่างไรเราจะพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนให้ได้ ความยั่งยืนที่สำคัญที่สุดคือทุกคนในโลกต้องมีอาหารการกิน เพราะนั้นเพื่อให้คนมีอาหารการกินสมบูรณ์หยุดความอดอยากหิวโหย ให้กับโลกได้หรือที่UN กำหนดเป้าหมายของการพัฒนาอย่างยั่งยืนไว้ว่า Zero Hunger นั้นเนี่ย ด้วยการร่วมมือกันทั้งโลก เพื่อจะนำ ความยั่งยืนมาสู่โลก ก็ต้อง มามีพลังความร่วมมือกันอย่างที่นี่ สร้างความร่วมมือได้ฟื้นฟูประเพณีเอามื้อขึ้นมาเนี่ยนะ ก็จะทำ3อย่างด้วยกัน 1หยุดสารพิษไม่ให้ลงมาในดิน ซึ่งทั้งโลกเขามีข้อตกลงร่วมกันใน สมัชชาดินโลก หรือที่เรียกว่า GSP Global Soil Partnership เนี่ย เขาก็จะบอกว่า be the solution to soil pollution ทำยังไงดินจะไม่มีมลพิษ จะไม่มีมลภาวะนี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่2เนี่ยทำยังไงฝนตกแล้วจะไม่ชะเอาดินที่สมบูรณ์ออกไป เขาใช้คำว่า stop soil erosion save our future คือเราจะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ ฝนตกก็จะน้ำก็จะเก็บความอุดมสมบูรณ์ไว้ในนี้ หน้าดินที่อุดมสมบูรณ์ topsoil ก็จะไม่ถูกชะล้างไป ก็ต้องเก็บไว้ให้หมด ก็มาช่วยกันทำที่นี่ให้เป็นตัวอย่าง นะแล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือทำยังไงดินจะกลับมามีชีวิต จะมีไส้เดือน จะมีจุลินทรีย์ จะมีแมลง จะมีสรรพชีวิต บนดินก็มีพืชหลากหลายชนิด ทั้งไม้ผลไม้ยืนต้น ไม้ซุง ไม้สัก ไม้สามอย่างจะได้ประโยชน์ถึง 4 อย่าง สภาพแวดล้อมเอื้อเฟื้อ พื้นที่ริมคลองนะที่กำลังขุดกันเนี่ยก็จะสามารถ ปลูกพืชผักไว้กินได้ ปลูกสมุนไพรไว้กินได้ ก็มีพืชหลากหลายระดับ นะทั่วโลกก็มีข้อตกลงร่วมกันว่า Keep soil alive คือทำไงให้ดินนี้ยังมีชีวิตอยู่ Protect soil biodiversity ก็ทำให้ดินนั้นมันมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง อันนี้คืองานที่ โครงการพึ่งตนเพื่อชาติเนี่ยร่วมมือกับสวนในเวียง ซึ่งก็ ทีมงานของสวนในเวียงก็ไปเรียนรู้จากโครงการพึ่งตนเพื่อชาติ ก็มาร่วมมือกันครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหลังจากทำที่นี่เสร็จ คนที่มาร่วมเรียนรู้ก็จะเอากลับไปทำที่บ้านตัวเอง แล้วที่นี่ก็จะกลายเป็นศูนย์ที่เรียนรู้ของคน ทั้งในจังหวัดเชียงรายและจังหวัดอื่น ๆ ที่สนใจจะเข้ามาเรียนรู้ร่วมกันครับ